จีนประสบความสำเร็จในการผลิตน้ำมันและก๊าซจากแหล่งน้ำมันนอกชายฝั่งน้ำลึกแห่งแรกที่จีนดำเนินการเองทั้งหมด แหล่งน้ำมันหลิ่วฮวาตั้งอยู่ในแอ่งปากแม่น้ำจูเจียง ประกอบด้วยแหล่งน้ำมัน ห้า แห่ง เป็นกลุ่มแหล่งน้ำมันที่มีปริมาณสำรองมากที่สุดของจีน มีความลึกเฉลี่ยประมาณ สี่ร้อย เมตร และเป็นบริเวณที่มีแหล่งน้ำมันนอกชายฝั่งลึกที่สุดของประเทศ แหล่งน้ำมันหลิ่วฮวาสามารถผลิตน้ำมันดิบได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ตันต่อวัน ปัจจุบันผลิตน้ำมันดิบรวมกว่า สามสิบแปด ล้านตัน คิดเป็นกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผลผลิตน้ำมันจากแหล่งน้ำลึกทั้งหมดของจีน หัวใจของความสำเร็จอยู่ที่โครงสร้างฐานรองแท่นขุดเจาะน้ำลึกไห่จีสอง ซึ่งถือเป็นโครงสร้างฐานรองแท่นขุดเจาะน้ำลึกแบบแจ็คเก็ตที่ทำลายสถิติของเอเชีย ด้วยความสูง สี่ร้อยยี่สิบแปด เมตร น้ำหนักกว่า ห้าหมื่น ตัน พร้อมสร้างสถิติระดับทวีป ทั้งในด้านความลึกในการปฏิบัติงาน และความเร็วในการก่อสร้าง โดยแท่นไห่จีสอง เชื่อมต่อหลุมผลิตน้ำมัน ยี่สิบเจ็ด หลุม และสามารถผลิตน้ำมันดิบได้ถึง สามพันสี่ร้อย ตันต่อวัน ซึ่งมากกว่าคาดการเดิมถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำมันที่ผลิตได้จากใต้ทะเลจะถูกส่งต่อไปยังไห่ขุยหมายเลขหนึ่ง ซึ่งเป็นหน่วยผลิตจัดเก็บขนถ่ายน้ำมันแห่งแรกของเอเชีย โครงสร้างลอยน้ำนี้มีความสูงเทียบเท่าตึก สามสิบ ชั้น น้ำหนักกว่า สามหมื่นเจ็ดพัน ตัน สามารถดำเนินงานต่อเนื่องในทะเลได้ยาวนานถึง สิบห้า ปี ช่วงปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมา พายุรากาซาพัดเข้าชนแหล่งน้ำมันหลิ่วฮวาโดยตรง แต่ทั้งไห่ขุยหมายเลขหนึ่งและไห่จีสอง สามารถต้านแรงลมพายุระดับ สิบเจ็ด ได้อย่างมั่นคง แสดงถึงศักยภาพด้านการป้องกัน และความทนทานของเทคโนโลยีวิศวกรรมทะเลลึกของจีน